โรตีปาแยทำไว้เพื่อที่จะพาไปที่ตาดีกาให้ทุกคนได้กินนะคะ ทำลูกไม่ใหญ่มาก มีน้ำจิ้มสะเต๊ะเหลือเนี่ยก็คือกินกับโรตีปาแยได้เลย เดี๋ยวเรามาชิมกัน ใส่เยอะไปแล้ว มากินกับน้ำจิ้มสะเต๊ะนะคะ วิธีทำก็อยู่ในคลิปที่ทำเนื้อสะเต๊ะแล้วก็ไก่สะเต๊ะ จิ้มแล้วก็ทานได้เลยนะคะ เข้ากันมากเลย จะจิ้มนมก็ได้ ไปดูวิธีทำกันนะคะ ว่าทำโรตีปาแยแบบไหนรอบนี้ แต่ละรอบเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ ใช้ยีสต์2ซองนะคะ ซองหนึ่ง7กรัม ต่อด้วยน้ำ 500 ml ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย ผสมให้เขาเข้ากันน้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะนะคะ โยเกิร์ต 170 กรัม ใช้แป้ง 1 กิโลกรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์เลย ระหว่างนี้ก็เติมเกลือเข้าไป 1 ช้อนชานะคะ เกือบๆ 1 ช้อนชา น้ำมัน 60 กรัม พอรวบแป้งให้เขาเข้ากับน้ำเรียบร้อยแล้วก็ มานวดมือกันได้เลย อันนี้ก็ขอเปลี่ยนที่นวดเป็นนวดบนโต๊ะแล้วกัน จะได้นวดง่ายขึ้น มาดูตอนเนียนนะคะว่าจะใช้เวลากี่นาที เดี๋ยวจินาจับเวลา อันนี้ก็ใช้เวลานวดไป 15 นาทีนะคะ ได้แป้งขนาดนี้ ยังไม่เนียนดีเท่าไหร่ แต่สำหรับการทำโรตีปาแยไม่จำเป็นที่จะต้องเนียนมาก แต่ถ้าต้องการความนุ่มเนี่ยก็คือ นวดให้นานๆจนเป็นฟิล์มก็ได้เลยนะคะ อันนี้คือพักไว้ โห ขึ้นมาเยอะขนาดนี้เลย ด้วยความที่ จินาเผลอไปนอนต่อ 3 ชั่วโมง ก็เลยกลายเป็นว่าหมักแป้ง 3 ชั่วโมง ตอนนี้ 8 โมงเช้านะคะ ตอนจินามานวดก็คือ ตอน ตีสี่ ก็ประมาณว่า 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ไม่เป็นไร ขึ้นสวยงามมากเลย ไล่อากาศเขานิดนึง โอเค ได้แล้ว มาชั่งน้ำหนักกันต่อเลย ก่อนอื่นก็ขอทาน้ำมันที่มือก่อนเลย จะได้ ไม่ติด ทาที่โต๊ะด้วย ชั่งประมาณ ก้อนเล็กๆก็พอ วันนี้ทำขนมไปตาดีกาด้วยความที่ มี ทำก้อนละประมาณ 40 กรัมนะคะ ด้วยความที่ว่ามีน้ำจิ้มสเต๊ะก็เลย ทำโรตีปาแย จิ้มโรตีสเต๊ะจิ้ม น้ำจิ้มสเต๊ะซะเลย ก้อนละ 40 นะคะ ชั่งเสร็จเรียบร้อยทุกก้อนแล้วนะคะ ก็ปั้นกลมๆกันต่อเลย คิดอยู่ตั้งนานเหมือนกันนะคะว่าจะทำอะไรดีวันนี้ เพื่อที่จะพาไปที่ตาดีกาในเมือง อยากทำขนมปังแต่ก็ คือเมื่อคืนประมาณว่าง่วงนอนมากเลย พอ2 ทุ่มก็คือหลับ เหมือนชัตดาวน์ ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว ถ้าจะทำขนมก็ทำก่อนหน้านั้น แต่ถ้าทำขนมปังหรือ Roti ก็จะต้องมาทำแบบว่าใกล้ๆจะทอดหรือไม่ก็ใกล้ๆจะอบ ขนมปังของจินายังนุ่มไม่พอที่จะทำตั้งไว้ค้างคืน ก็เลยจะต้องทำแบบสดๆ ปิดเขานิดนึงนะคะ โอเค ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ